ตถาตาแปลว่าความเป็นเช่นนั้นเองเป็นเช่นนั้นเอง ซึ่งเป็นความจริง ที่สรีระ ของท่านผู้ล่วงลับไปแล้วนี้ ในบัดนี้ แสดงให้เห็นอยู่ตามตา คือศพ ของท่านที่เราทั้งหลาย จะมาทำการฌาปนกิจนั่นแหละ แสดงอยู่ ศพนั้นแสดงให้เห็นความเป็นเช่นนั้นเองเช่นนี้เองซึ่งเรียกว่าตถาตา เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ท่านทั้งหลายตาบอดหรืออย่างไรจึงไม่เห็นความเป็นเช่นนั้นเอง หูหนวกหรืออย่างไรจึงไม่ได้ยินคำว่าเช่นนั้นเอง ซึ่ง ผู้ที่อยู่ ในหีบศพ กำลังแสดงให้เห็นอยู่ บอกให้ได้ยินอยู่ตถาตามีความหมายว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคือมันเป็นอย่างนี้เอง หรือว่ามันเป็นอิทัปปัจจยตา คือเพราะมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะไม่มีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับลง แม้แต่ศพ ก็ยังพูดได้ แล้วคนหูหนวกก็ไม่ได้ยินเอง ไม่ได้ยินว่าตถาตาตถาตาเช่นนั้นเอง แม้ศพ ซากศพนี่แหละกำลังร้องตะโกนแก่ท่านทั้งหลายว่าตถาตาตถาตาตถาตา เช่นนั่นเองเช่นนั่นเองเช่นนั่นเอง ซึ่ง เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ฟังให้ดีๆ ท่านว่า ตถาหรือตถาตา หรือตถาตาคำใดคำหนึ่งก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละ ทุกคำแปลว่าเช่นนั้นเอง หรือมีความเป็นเช่นนั้นเอง แม้อริยสัจทั้งสี่พระพุทธองค์ ก็ตรัสไว้ว่าเป็นตถา คือความทุกข์ก็เป็นเช่นนั้นเหตุให้เกิดทุกข์ก็เป็นเช่นนั้น ความดับสนิทแห่งทุกข์ก็เป็นเช่นนั้นทางให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์ก็เป็นเช่นนั้นเป็นเช่นนั้นเอง ตาม ความจริงของสิ่งนั้นนั้น นี่คือตถาที่เป็นอริยสัจ ส่วนที่เป็นปฏิจจสมุปบาทก็คือกระจายขยายความให้กว้างออกไป ว่า อวิชชาให้เกิดสังขารสังขารให้เกิดวิญญาณวิญญาณให้เกิดนามรูปนามรูปให้เกิดผัสสะ ให้เกิดอายตนะอายตนะให้เกิดผัสสะผัสสะให้เกิดเวทนาเวทนาให้เกิดตัณหาตัณหาให้เกิดอุปาทาน อุปาทานให้เกิดภพ ภพให้เกิดชาติ ท่านมีชาติแล้วก็เป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ทั้งปวง นี่เรียกว่าความเป็นเช่นนั้นเอง เรียกเป็นบาลีว่าตถาหรือตถาตาหรือตถาตา มีใจความว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง แม้อนิจจังทุกขังอนัตตานี่ก็รวมอยู่ในความเป็นตถาตาคือเป็นเช่นนั้นเอง ท่านเรียนเรื่องเหล่านี้กันแต่เพียงว่าจดลงในสมุดหรือว่าสวดท่องด้วยปากจนน้ำลายฟูม มันก็ยังไม่เห็นตถาตา คือความเป็นเช่นนั้นเอง เดี๋ยวนี้ศพในหีบศพได้แสดงความเป็นเช่นนั้นเองอย่างชัดๆอยู่ตำตา ก็ไม่เห็น ศพ ร้องตะโกนอยู่อย่างนี้ ท่านทั้งหลายก็ไม่ได้ยิน แล้วจะโทษใคร อาตมาก็มาช่วยบอกอีกทีว่าทุกสิ่งแสดงความเป็นเช่นนั้นเองอยู่ตลอดเวลา เราไม่ได้ยินเราไม่ได้เห็นเราไม่ได้เข้าใจ เวลาที่ดีที่สุดที่เหมาะสมที่สุด